คนในโลกส่วนใหญ่มันมาได้แค่นี้ ดิ้นรนหาความสุขไปตลอดชีวิต คิดว่าถ้ามีอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าไม่มีอย่างนี้ถ้าไม่เป็นอย่างนี้แล้วจะมีความสุข ก็เกิดการดิ้นรน ให้ได้สิ่งที่พอใจดิ้นรนหนีจากสิ่งที่ไม่พอใจ ชีวิตเหน็ดเหนื่อยลำบากยากแค้นมากมาย หวังว่าจะได้ความสุข ถ้าเราพิจารณาดูนะ ชีวิตเรามีความสุขตรงไหน ช่วงไหนของชีวิตมีความสุข ตอนเด็กๆไม่มีภาระต้องทำมาหากิน เด็กเล็กๆมีความสุขไหมทำอะไรก็ไม่ได้ด้วยตัวเอง ถูกควบคุมถูกบังคับ อยากไปวิ่งเล่น ฝนตกอยากไปวิ่งน้ำเล่นน้ำฝนอะไรทำไม่ได้ ถูกควบคุมมาก ไม่ต้องทำมาหากินอะไรแต่ไม่มีอิสระเลย ถูกผู้ใหญ่บังคับตลอดเวลา โตขึ้นมาหน่อยนะ ตอนเล็กๆก็คิดว่าถ้าโตแล้วคงมีความสุข โตขึ้นมาต้องไปเรียนหนังสือ เวลาเรียนหนังสือบางวิชาที่เราชอบ เราก็มีความสุข บางวิชาที่ไม่ชอบ ก็มีความทุกข์ เราก็กะเดี๋ยวเรียนหนังสือจบแล้วคงจะดีไปทำมาหากินได้ด้วยตัวเอง น่าจะมีความสุขนะ ชีวิตตอนเรียนหนังสือเนี่ยแหมมันเหน็ดเหนื่อย จะสอบได้สอบไม่ได้นะบางคนสอบได้เฉยๆไม่พอ ต้องได้เกียรตินิยมต้องได้เหรียญทองอะไร แต่รวมความนะไปเรียนหนังสืออยู่มันก็ไม่ได้มีความสุขนะไม่มีเวลา เวลาถูกใช้ไปเพื่อการเรียนไม่ได้ทำสิ่งที่อยากจะทำเท่าไหร่ ก็คิดต่ออีกนะว่าเรียนจบแล้ว ทำมาหากินได้ด้วยตัวเองนะจะมีความสุข พอจบมาต้องทำมาหากินจริง โอ้โหชีวิตนี้ต้องต่อสู้หนักหน่วงเหลือเกิน มีเงินใช้มากขึ้นทำมาหากินได้ด้วยตัวเอง มีอิสระมากขึ้นแต่ไม่มีเวลา เวลาเกือบทั้งหมดถูกใช้ไปทำงานก็คิดนะรีไทร์ไปแล้วเมื่อไหร่ก็คงมีความสุข ตอนนี้ทำงานเก็บเงินไป พอแก่นะ รีไทร์ลงไป มีปัญหาสุขภาพแล้ว สุดท้ายนะ ป่วยหนัก ก็คิดว่าเมื่อไหร่หายป่วยก็จะมีความสุข ป่วยหนักจริงๆทรมานมากๆคิดถ้าตายซะได้คงจะมีความสุข เนี่ยหาความสุขมาตั้งแต่เกิดนะจนตายยังหาไม่ได้เลย หาไม่ได้จริง งั้นทฤษฎี เราเกิดมาเพื่อหาความสุขนะ ความสุขอยู่ตรงไหน